นี่ฮะ ไรแดงใน น้ำใสนะครับเลี้ยงในน้ำใส ผมใช้เลี้ยงในกระมังยี่สิบลิตร อันนี้เป็นไรแดงสายพันธุ์มาโคนะครับผมซื้อไข่จาก โซเชียลนะครับ โอ้โหแตกออกลูกแตกตัวเยอะมาก อันนี้เป็น น้ำขี้วัวแห้งนะครับ ผมเอาใส่กระสอบแล้วก็เอาไป แช่ ไว้ในโอ่ง ประมาณ หมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมเอา กระสอบขี้วัวขึ้นแล้วครับแล้วน้ำก็จะออกสี ออกสีกาแฟเข้มนะครับ ทีนี้ผมก็เอามาผสมน้ำครึ่งต่อครึ่ง มาผสมน้ำครึ่งต่อครึ่งในกระมัง แล้ว แช่ไว้หนึ่งคืนผมก็เอา ไรแดง ลงปล่อยหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ดูครับตัวตัวอ่อนแตก ขึ้นมาเต็มเลยครับสามวัน ดูฮะ อันนี้ผมจะให้อาหาร ดูใกล้ๆครับแตกแตกเยอะมากครับตัวอ่อน ขึ้นเยอะมาก อันนี้ผมจะให้อาหารที่ผมทำไว้นะฮะนี่ฮะ ผมผสม จะเป็น ที่บ้านผมมีผมเลี้ยงไก่แล้วผมมีอาหารอาหารหมูนุ่มอาหารหมูเล็กนะครับ ผสมอาหารหมูเล็ก ลงไปหนึ่งช้อนแล้วก็ อาหารปลา สองช้อน ผมใส่เยอะหน่อยอาหารปลา แล้วก็อามิแล้วก็กากน้ำตาล แล้วผมใส่ เติมน้ำตาลไปนิดนึงแล้วก็ผงชูรสอีก ครึ่งครึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะ ผม อันนี้ผมทำเองนะครับผมผมคิดเองทำเองแล้วก็ ผมไปดูสูตรใน YouTube มั่งแล้วก็มาลองทำดูหาสูตรที่ลงตัวนะครับ ผมก็ให้ เช้าเย็นนะครับ แตกตัวดีมาก คิดว่าตักใช้ได้นานเลยครับ แบบให้อาหารนะครับเช้าเย็น ลูกไร ผมมาดู กำลังขึ้นมาใหม่เต็มเลยครับลูกไร รุ่นเล็กๆนะเยอะมาก ผมเพาะปลากัดไว้หลายบ่อก็เลย ลองทำดูครับ ผมเพาะปลากัดในกะละมังไว้หลายกะละมังนะครับ มีใช้ตลอดปีแน่ครับ นี่ฮะ ลูกปลากัดไม่อดอยากครับ เต็มเลยครับ